หัวใจ รู้ว่าเธอไม่ย้อนกลับมา
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับอีเวนต์ตัวละครเลหลังนะ ซึ่งก็มาให้เราตามหากันถึง 4 ตัวละครเลยนะ มีสายล้ม 3 ตัว สายวิก 1 ตัว ถึงวันนี้ผมก็คิดว่าเพื่อนๆเพชรไม่พอมาหรอกนะ <laughs> ผมก็แนะนำให้พักเพชรและไปรออีเวนต์จี้ดาร์กันในวันจันทร์วันอังคารจะดีกว่านะครับเพื่อนๆนะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าว่า มีตัวอะไรกันบ้าง และแต่ละตัวมีข้อดี หรือน่าทำอะไรยังไงกันดีกว่านะครับเพื่อนๆนะ let's go ฮึบ มาเริ่มมาที่ตัวแรกนะครับเพื่อนๆนั่นคือตัวละครอย่างเออร์วินนะครับ เออร์วินเนี่ยเป็นตัวละครสายล้มสายพื้นที่ พื้นที่ของเออร์วินก็คือเอฟเฟกต์พายุทอร์นาโดนะครับ เหมือนกับ skill พื้นที่ของโดยอนเลยนะครับเพื่อนๆนะ ผมจะมาบอกข้อดีและข้อเสียของเอฟเฟกต์พื้นที่อันนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะ นั่นคือเอฟเฟกต์พื้นที่ทอร์นาโดเนี่ย ถือว่าไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นนะครับเพื่อนๆนะ มันจะมีข้อเสียด้วยเพื่อนๆซึ่งจะแตกต่างจากเอฟเฟกต์พื้นที่อื่นๆนะเพื่อนๆนะ เอฟเฟกต์พื้นที่ของตัวละครอื่นๆอ่ะมันไม่มีข้อเสียเลยนะเพื่อนๆนะ แต่ไอเอฟเฟกต์ทอร์นาโดเนี่ย มันเป็นดาบสองคมนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าผู้เล่นไม่เข้าใจหรือว่าวางแผน ในการเล่นไม่รอบคอบเพียงพอนะครับเพื่อนๆนะ ผมบอกเลยว่าแม่งปวดหัวแน่นอนไอเอฟเฟกต์พื้นที่ทอร์นาโดเนี่ย แต่ข้อดีของเอฟเฟกต์พื้นที่ทอร์นาโดนะครับเพื่อนๆนะ ไม่มีอะไรสามารถป้องกันได้นอกจากโล่นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือข้อดีนะครับจำไว้นะ โล่สามารถป้องกันเอฟเฟกต์ทอร์นาโดของเออร์วินได้อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นข้อดีหลักๆเลย ต่อไปนะครับเพื่อนๆ อีก skill หนึ่งก็คือ skill สายลมนะครับ มี skill เอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงคล้ายๆของคีมุนนะครับเพื่อนๆนะที่ทอยพลาดแล้วมันเป็นรูปหัวใจติดที่ตัวฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้ก็ถือว่า นำมา combo กับ skill เอฟเฟกต์พื้นที่ทอร์นาโดได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งก็คือจะเป็น skill ป้องกันขโมย marble มีติดตัวมาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ส่วน skill ต่อไปนะครับ เมื่อทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะมีโอกาส 50%ครับที่จะผนึกโซ่ล็อกตัวฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ถือว่านำมา combo กับ skill เอฟเฟกต์พื้นที่ทอร์นาโดได้เป็นอย่างดีนะครับเพื่อนๆนะ ต่อไป skill ที่ 3 ก็ป้องกันบังคับย้ายไม่จำกัดแบบ ของสุดสาครนะครับเพื่อนๆนะ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ ส่วนตัวก็จะแนะนำให้เป็นล็อกตัวแล้วกันเพื่อนๆนะ อ่ะก็จบไปครับ2 skill ต่อไปนะครับเพื่อนๆเป็น skill ที่3แล้วนะ เมื่อฝั่งตรงข้ามมาตกที่ตัวของเรานะครับ จะมีโอกาส 65% ทำเงินฝั่งตรงข้ามให้เหลือศูนย์ทันทีนะครับเพื่อนๆ สมมุติว่าฝั่งตรงข้ามมีเงินเป็นพันล้านเงี้ยเหลือศูนย์เลย ถ้า skill มันติดนะครับเพื่อนๆ ต่อไป skill ที่ 4 ก็ เมื่อฝั่งตรงข้ามอยู่ในแถวเดียวกับเรานะครับ เราจะมีโอกาส 80% นะครับสาปฝั่งตรงข้ามให้เป็นหุ่นกระบอกนะครับเพื่อนๆนะ skill ที่ 5 ก็จะเป็น skill ล็อกเมืองแพงนะครับเพื่อนๆ อ่ะก็ประมาณนี้คร่าวๆ ก็โดยรวมนะครับ ตัวละครตัวนี้ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำนะ ถ้าเพื่อนๆจะเล่นหรือว่าสนใจตัวละครเอฟเฟกต์พื้นที่ทอร์นาโดจริงๆ ให้ไปมองโดยอน จะดีกว่าครับ โดยอนร่างแรกนะครับเพื่อนๆ นั่นแหละเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้ว และอีกอย่างหนึ่ง เอฟเฟกต์พื้นที่ทอร์นาโดมันมีผลเสียนะครับ มันไม่เหมือนเอฟเฟกต์พื้นที่ อื่นๆนะเพื่อนๆนะ ที่มันไม่มีผลเสียเลยนะเพื่อนๆ ฝากไว้คิดนะครับ ก่อนจะทำเออร์วิน <laughs> อ่ะก็จบไปครับ1ตัวนะ ตัวละครต่อไปนะครับเพื่อนๆตัวละครสกอร์เปียน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมองหาความสะใจในการเล่นนะครับ ตัวละครตัวเนี้ยตอบโจทย์ มันเป็นตัวที่โหดมากในการทอยคนที่2นะครับเพื่อนๆนะ เพราะ skill โจมตีมันเยอะมาก และเป็นตัวละครที่แบบเน้นขโมย marble เป็นหลักนะครับเพื่อนๆนะอ่ะเรามาดู skill กันเลยดีกว่า skill ที่1นะ skill แมงกะพรุน ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกก็ให้นึกถึงตัวละครเมเรียวนะครับเพื่อนๆนั่นแหละตัวนี้ก็มีมาให้ ข้อดีของแมงกะพรุนเลยก็คือโจมตีแบบขโมย marble เป็นสิ่งอัญเชิญที่ เอาไว้ วางจุดนั้นจุดนี้จุดนั้น เป็นคล้ายๆกับป้ายหยุดหรือว่าป้าย stop นะครับเพื่อนๆนะทำให้เราสามารถเซตตำแหน่งการทอยของเราได้เป็นอย่างดีนะครับเพื่อนๆนะซึ่งตัวละครไหนที่มีแมงกะพรุนเนี่ยจะทำให้การทอยลูกเต๋าเนี่ยมันง่ายขึ้นมากนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะนี่ก็จะเป็นข้อดีหลักๆของแมงกะพรุนนะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับเป็น skill ที่2นะนั่นคือ skill เอฟเฟกต์พื้นที่ปรโลก ถ้าหากใครนึกไม่ถึงก็ให้นึกถึงตัวละครยอมลานะครับเพื่อนๆนะเป็น skill พื้นที่ที่สร้างภายในแถวนะครับถ้าไปตกปุ๊บมันจะทำการขโมย marble ทันทีเลยภายในแถวนะเพื่อนๆนะ ซึ่งนำมา combo กับ skill ขังคุกได้เป็นอย่างดีนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยไอ skill แมงกะพรุนแล้วก็ skill ปรโลกเนี่ย ถ้าเพื่อนๆใส่จี้ขังคุกเข้าไปนะเพื่อนๆนะโอ้โหแม่งโคตร combo เลยเพื่อนขังคุกแล้วก็ ชนแมงกะพรุน ตกพื้นที่ปรโลกจนอีกฝั่งตายห่ากันไปเลยนะเพื่อนนะ <laughs> เนี่ยคือความโหดของน้อง ส่วน skill ที่3ก็เป็น skill ป้องกันเอฟเฟกต์ขโมย marble นะครับก็เป็น skill มาตรฐานนะก็มีมาให้นะครับ ต่อไปก็ skill ที่4จะเป็น skill แปลนก่อสร้างอ่ะก็มีมาให้ต่อไป skill ที่5ก็มี skill ป้าย stop หรือว่าป้ายหยุดมาให้นะครับก็เอาง่ายๆตัวละครตัวเนี้ย มีทั้งแมงกะพรุนมีทั้งป้าย stop นะครับเพื่อนๆนะเป็นตัวละครที่ น่าจะเซตตำแหน่งการทอยได้ง่ายที่สุดในเกมแล้วแหละเพื่อนๆเพราะว่าเราสามารถนำแมงกะพรุนหรือว่าป้าย stop อะไปวางดักหน้าดักหลังได้หมดเลยนะ ในตำแหน่งที่เราจะไปนะครับเพื่อนๆนะทำให้ตัวละครตัวนี้สามารถทอยลูกเต๋าได้ผมว่าแม่งทอยง่ายที่สุดในเกมแล้วแหละไอตัวเนี้ยเพราะว่ามันมีทั้งแมงกะพรุนแล้วป้าย stop นะครับเพื่อนๆอ่ะต่อไป skill ที่6นะครับเป็น skill ล็อกค่าผ่านทาง ทำให้เมืองแพงโคตรไวนะครับเพื่อนๆนะ ก็ถ้าจะเล่นตัวละครตัวนี้นะครับผมแนะนำให้ใส่จี้พวกตระกูลขังคุกไปนะครับเพื่อนๆนะจะตอบโจทย์ออกมากเลยเพราะว่าตัวน้องเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ทอยเป็นคนที่2เนี่ย อีกฝั่งตายห้าตายห้าไม่มีเหลือเพื่อนๆจริง <laughs> ตัวละครสกอร์เปียนนะครับเป็นตัวที่เติมแค่ตำนานก็เพียงพอแล้วนะครับเพื่อนๆนะแต่ถ้าใครที่จะเติม costume ก็จะทำให้ตัวน้องนั้นเก่งขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนๆนะแต่ส่วนตัวมองว่าตำนานก็เพียงพอแล้วนะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับตัวละครตัวที่3แล้วนะเพื่อนๆนะ นี่คือตัวละครที่คุ้มค่ากับการทำอีเวนต์มากที่สุดนะครับเพื่อนๆนะใครที่ยังไม่มีตัวนี้ ผมแนะนำเลยเพื่อนมันโหดจริงๆนะครับทอยคน2การันตีตายห่าเลยอีกฝั่งอะตายห่าแน่ๆไม่มีเหลือ แล้วก็เป็นตัวละครที่จัดจี้ได้โคตรง่ายนะครับณปัจจุบันก็จี้ support ครบทุกอย่างแล้วนะครับเพื่อนๆนะเป็นตัวละครที่แค่ร่าง EVO เพื่อนๆร่าง EVO นะก็โหดแล้วอะ แล้วถ้ายิ่งเติมตำนานเข้าอีกโอ้โหพอเปอร์เซ็นต์มันสูงขึ้นโอ้โหแม่งยิ่งโหดขึ้นมาอีกเติม costume อีกโอ้โหแม่งยิ่งโหดขึ้นมาอีกเพื่อนๆ <laughs> มาเริ่มกันที่ skill แรกเลยนะครับเพื่อนๆ skill โล่สีทองตัวละครตัวนี้มีมาให้ และก็ยังเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แบบ พอไม่ติดนะเพื่อนนะแม่งบวกทีละ20ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเยอะ เนี่ยโคตรเยอะเลยนะจริงๆ ต่อไป skill ที่2นะครับ skill เมื่อตกสิ่งก่อสร้างจะทำการขโมย marble 6เท่านะครับเพื่อนๆนะ จากภายในแถวนะเพื่อนนะโหแม่งโคตรโหดนะเนี่ย อันนี้คือ skill โจมตีอันที่1ของน้องนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆตกเมืองของตัวเองรัวๆ โหแม่งอีกฝั่งไม่เหลือนะเพื่อนไม่รอด ต่อไป skill ที่3นะครับเป็น skill ลบสิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญภายในแถวนะครับพร้อมกับสาปฝั่งตรงข้ามให้เป็นหุ่นกระบอกนะครับ โคตรโหด เนี่ย skill เนี้ยถือว่าเป็น skill ที่เด็ดเลยนะ นับว่าเป็น skill โจมตีอันที่2แล้วนะเพื่อนๆนะ1 2อ่ะ ต่อไป skill ที่3 skill เอฟเฟกต์พื้นที่เปลวเพลิงนะครับเพื่อนๆนะเปลวไฟนั่นแหละ นี่คือหนึ่งใน skill พื้นที่ที่โกงที่สุดภายในเกมนะครับ ตัวละครตัวไหนที่มีเอฟเฟกต์พื้นที่ไฟเนี่ย เล่นโคตรง่ายล้มละลายฝั่งตรงข้ามโคตรหนักนะเพื่อนๆนะโกงสัสๆรวมเป็น3 skill แล้วโจมตี โคตรโหด อ่ะแล้วก็ยังมี skill ป้องกันขโมย marble มาให้นะครับเพื่อนๆนะ 60% นะถือว่าเป็น skill มาตรฐานเลยนะแล้วก็ทีเด็ดเลยก็คือมี skill เกาะลอยฟ้ามาให้ภายในตัวนะครับเพื่อนๆนะทำให้ตัวน้องเนี่ย เป็นตัวละครที่จับจี้โคตรง่ายนะเพื่อนนะล้มหนักจับจี้ง่ายเล่นโคตรง่าย ทอสมองทอยยังชนะเลยเพื่อนแค่ร่างอีโวแม่งก็โหดแล้วอะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีตัวละครตัวนี้นะครับ มองตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะเพื่อนนะในอีเวนต์นี้นะไม่ต้องไปทำตัวอื่นเลยครับสายล้มนะจบๆเลยตัวนี้รับจบ <laughs> ต่อไปนะครับเพื่อนๆตัวละครสายวิก Immortal Carmen นะ ข้อดีหลักๆของตัวละครนี้เลยก็คือเป็นตัวละครที่จบวิกได้ไว และไฮไลท์เลยก็คือตัวละครตัวนี้สามารถหลุดออกจาก skill ขังวิกฝั่งตรงข้ามได้นะครับเพื่อนๆนะ อันนี้คือข้อดีนะครับคอนเซปต์ของตัวละครตัวนี้เลยก็คือเป็นการจบวิกแบบ line Victory นะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าอัญเชิญแมวอ่ะทำให้เราสามารถสร้างเมืองได้โคตรไวนะเพื่อนนะและตัวละครตัวนี้ยังสามารถจบ Triple Victory หรือว่าเมือง3สีได้ไวเช่นกันนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่ามันมี skill เมล็ดพันธุ์นะครับเพื่อนๆอ่ะเราไปดู skill ตั้งแต่แรกของน้องเลยดีกว่านะเพื่อนๆนะ skill ที่1นะครับเพื่อนๆ skill อัญเชิญ Cat Sith นะครับหรือว่าน้องแมวซึ่งเป็น skill ทำมาหากินหลักๆของตัวน้องเลยนะครับ ก็คือทุกการทอยลูกเต๋านะหรือว่าการทอยลูกเต๋า1ครั้งเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญแมวได้นะครับและเมื่อเราทำการก่อสร้างนะครับ1ครั้งนะปุ๊บ ตัวเราอ่ะจะถูกย้ายไปยัง ตำแหน่งที่เราเพิ่งจะติดตั้งน้องแมวไปนะครับเพื่อนๆนะนั่นก็แปลว่าเราสามารถ สร้างเมืองได้ทีเดียวถึง2ครั้งเลยนะครับเพื่อนๆนะซึ่งมันไวมากนะแป๊บๆก็จบ victory แล้ว อ่ะอันนี้คือข้อดีนะและทีนี้มาดูข้อดีอีกหนึ่งข้อนะครับเพื่อนๆนะ นั่นก็คือเมื่อฝั่งตรงข้ามนะครับ มาทำการสร้างเมืองหรือว่า สร้างพื้นที่ใดๆก็ตามนะในแถวที่มีน้องแมวอยู่นะครับเพื่อนๆนะ ฝั่งตรงข้ามอ่ะ จะไม่สามารถสร้าง เมืองหรือว่าพื้นที่ได้นะครับเพื่อนๆนะแล้วฝั่งตรงข้ามจะถูก skill เอฟเฟกต์ดอกกุหลาบ ติดบนหัวทันทีเลยนะครับเพื่อนๆนะ เป็น skill ที่แบบกวนตีนมากนะเพื่อนนะ ฝั่งตรงข้ามต้องดูดีๆนะเว้ยเวลาจะสร้างเมืองอะถ้าแม่งมีแมวอยู่เนี่ยมึงจะไปสร้างไม่ได้นะ <laughs> จะโดนเอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์กุหลาบต้องสาปทันทีเลยนะเว้ย <laughs> ต่อไปนะครับ skill ที่2นะเพื่อนนะตัวละครตัวนี้จะมี skill ไทเทติดมาให้เลยนะครับเพื่อนๆ 65% นะป้องกัน skill บังคับย้ายและการดักจับนะเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้จะต้องไปใส่หมวกเฉพาะทางนะครับอย่างหมวกวิญญาณโลซูเปอร์หมวกกระต่ายไบเกอร์หรือว่าหมวกฟาโลระเบิดนะครับจะเหมาะกับตัวน้องนะครับเพื่อนๆนะ ไม่แนะนำให้ตัวน้องใส่พวกหมวกตระกูลไทเทนะครับเพื่อนๆนะมันจะทับนะครับระวังกันด้วยนะ ต่อไปนะครับเพื่อนๆเป็น skill ที่3นะเป็น skill ป้องกันเคลื่อนย้ายนักอัญเชิญนะครับก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆอีกหนึ่ง skill เลยนะ ทำให้เราสามารถ ป้องกันพวก skill จากพระไพมณีหรือว่าพวกโคหรือว่าพวกแอคเนธาได้นะครับเพื่อนๆนะหรือว่าจะเป็นตัวละครอย่างไอริสนะครับเพื่อนๆนะเป็นต้นนะ ต่อไปนะครับเป็น skill ที่4นะครับเพื่อนๆนะตัวละครตัวนี้ต้องบอกเลยว่าให้ skill เกาะลอยฟ้ามาในตัวเองเลยนะครับเพื่อนๆนะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับทำให้จัดจี้ง่ายมากนะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับเพื่อนๆ skill ที่5นะเป็น skill เอฟเฟกต์พื้นที่ดินแดนบริสุทธิ์ครับถ้าเกิดว่านึกไม่ออกก็ให้นึกถึงตัวละครไนกี้นะครับเพื่อนๆนะ ตัวละครตัวนี้ก็มีมาให้นะครับตัวน้องสามารถปรับเปลี่ยนไปเล่นเป็นสายลมได้ด้วยนะเพื่อนนะ ถ้าเกิดว่าใคร นึกพิเรนอยากจะเล่นก็เล่นได้นะเพื่อนนะมันเล่นได้จริงๆนะเพื่อนๆ <laughs> แต่ก็ไม่ควรนะ <laughs> ต่อไปนะครับจะเป็น skill ที่6นะเมื่อเราเนี่ยทำการก่อสร้างนะครับเราจะมีโอกาส 60% นะเพื่อนที่จะสุ่มสร้างในพื้นที่ว่างทั้งแผนที่เลย ขึ้นมาเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ ซึ่งไอ้เมล็ดพันธุ์เนี่ย มันนับว่าเป็นพื้นที่ของเรานะเพื่อนๆนะ นั่นก็แปลว่าอะไรมันมีสิทธิ์ทำให้เราจบวิกได้แบบไม่คาดคิดนะครับเพื่อนๆนะจบวิกได้แบบ ฝั่งตรงข้ามร้องฮะ ร้องฮะเลยอะเพื่อนๆ แต่ก็มีข้อเสียนะครับถ้ามัน ผุดหรือว่าเกิดขึ้นมาแบบ ไม่ถูกจังหวะนะเพื่อนๆเรามีสิทธิ์ถูกป้องกันการขัง victory จากฝั่งตรงข้ามได้นะครับเพื่อนๆนะต้องระวังกันด้วยนะ ก็สรุปคร่าวๆเลยนะครับ ตำนาน Immortal Carmen เนี่ย ผมมองว่ายังสู้คาเมนร่างแรกไม่ได้นะเพราะว่าร่างแรกอะ skill มัน perfect แล้วแหละแล้วก็มี skill ป้องกันตัวเองจาก costume ด้วยนะเพื่อนๆนะทำให้ตัวน้องนั้นถึกยิ่งขึ้นนะครับ ก็เอาเป็นว่าตำนาน Immortal Carmen ร่างเนี้ยผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำนะ ถ้าเกิดว่าใครจะทำให้ไปทำคาเมนร่างแรกจะดีที่สุดนะครับเพื่อนๆนะตำนานคอร์สจบๆเลยนะเพื่อนๆนะ ร่างนี้ก็แนะนำให้ข้ามนะครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆทำการ login เข้าเกมนะเพื่อนๆอย่าลืมไปรับการ์ด A ในซองจดหมายนะครับเนี่ย ปุ๊บอีเวนต์นะเนี่ย รับมาครับเพื่อนๆปุ๊บ กดเริ่มทำภารกิจ เนี่ย login เล่นเกม login เล่นเกมเนี่ยได้รับ ทั้งเพชรทั้งหินเพชรทั้งสติกเกอร์นะครับเพื่อนๆนะเนี่ยวนไปนะอย่าพลาดกันนะเพื่อน ต่อไปนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะเนี่ย การ์ดสีแดงนะครับได้จากการ login นะเพื่อนนะส่วนการ์ดสีฟ้าได้จากการเล่นนะครับให้เพื่อนๆ login วันละครั้งเล่นวันละรอบนะครับเนี่ยจะได้รับมาอย่างละใบนะต่อวันนะเพื่อนนะก็เก็บสะสมไปนะครับเนี่ยในแพ็กการ์ดสุดฮิตเนี่ยอย่าพลาดกันนะ ก็สรุปให้เลยนะครับเพื่อนๆนะตัวละครที่คุ้มค่าแก่การลงทุนที่สุดก็คือตัวนี้เลยนะเพื่อนๆนะแค่เป็นร่าง EVO เนี่ยก็เก่งแล้วนะเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าทำตำนานให้อีกทำคอร์สได้อีกโอ้โหโคตรโหดเพื่อนๆอ่ะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆนะฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆช่องผมนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปละบ๊ายบาย